ไปมองดู
มึงน้อย
ไปมองอยู่ดิ ไอ้ตัวเราตัวอินตอลมา
แต่เวลาแกนกล
แกงจางเลย
หืม
แกงจาง
สวัสดีค่ะนะมาพบกับอ้วนน้อยมงคลชัยนะวันนี้ก็นะคะพ่อขวัญของเรา พาอ้วนน้อยเปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศมาอาบแดดใช่ไหมมงคล เปลี่ยนบรรยากาศมาอาบแดดนะอยู่ที่โล่งๆ กินเล่นให้เต็มที่เลยเด้อมงคล
ก็รักเลย
จะสัตว์เองคลื่นนะ
แล้วตรงไหน
สัตว์ตัวมาไอ
แต่มือจ้อง
จอในตะขว้างนะ
<coughs> ยายกลัวที่รถนี่ ผ่านอะไร ไปในงัว
นะหนึ่งใหญ่อยู่บุญ
ตลอดก็คนต่างก็มาอยู่
แล้วไอ้อูงหลอกอยู่นึง
วะ
ไอ้อูงหลอกอยู่นึง
ให้งัวลูกให้งัวเงี้ยกันเนี่ย คนพูดแน่
แยงนั่งยี่โป
ที่ละกี้เนี่ยกี่มือพื้นเท่า เนี่ยก็อุด
มองกี่อาลับดีเนาะ
น่าอะไรนะ มองไม่ให้หุ้มโล
นี่กี่มองไปมองอาลับก็
โล
กิน
ก็อะไรที่ละกี้มันใจอยู่ ไปปะเนี่ยก็ กระโหลกดะกระโหลก ลูกเล่น ลูกทานอะไร อันนี้ก็อะไรไปคนคุณไอ้มูกระเบื้องมันในดักโลก แต่แล้วก็ไอ้ทะเลต่างเกาะ ไปตลอดสอง
ตู้
วันนี้ดวงได้ตื่นมา เออลืมได้มา
ขัดสมโดนสมตลอดจิสลุปลงอปองหูแต่เอปุงกนอดุกบุญเลยนี่
ลงป้องให้ดูนี่ลงแล้ว ลูกเล่นโลกไป
ไอ้คลุลายเย็นแต่รถห้านี่กินบนในนะ ดุกบุญเลยนี่
แองปูแองลูกจู้เลย ลองคิด
นี่เอาให้อีลูกก็บุญ
ไม่ไปแล้วเนี่ยเอากินเลย
ไอ้เต็มเพลิงมัดเออ
เนี่ยลูก
คือไรกระโดดพี่กี่มวยกี่
จะลูกเออตาจีมันกินแม่ไปดก
ตูนดูจอนะน้องเฮ้ยนี่
ตัวจอละจอเนี่ยก็ตึ้งจ้า
ที่ของที่ก็เกิดบนไปกันตัวเนาะตูนจูนี่เออไงกี่ป้อน
บอลอู้หูตัวสิบ่
เออเกิดโกอันไปกันแต่ป้ามันก็เองไหม
จ้าว่า
ปูดยาเนาะไอ้ เออตาไอ้ดอกนั่นในเนื้อตกเอง
น่าคือกูให้พวกเราเจียไอ้เพื่อไอ้ต่ออะไรเจ๊
อันหักโกเนาะ
เพื่อนมาก็ไปเป๊ะเฮ้ยร้านนั้นไปเอ๊ะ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 
แม่ตกยาหน่อย กัดเวลามากินสัตว์ดกก็ดกตรงบนนากินเอาบุญ อันนี้เนาะ
หมอต้อง มันก็ต้องมีกูเฝ้าไป
ไปตกยา
ไอ้ตัวจ้าตัว
ไปยุ่นก็ละเอล็อกอยู่สัตว์เลย ตัวไอ้ติงปัวซะละ
ง่ายบิ๊กเลยตัวบิ๊ก
เออตอนนี้ซัมทีโกจะอายุตะขอนจะลอย
กูเต่ามั้ง
เลย
เรากำลังจะไปกระปะกลักป้องป้องนอนลงอยู่ทำ
นี่
เมื่อกลำ เรากำลังจะปะลากย้าย อะไรเนี่ยเปิดมาบุญแล้วฟ้ามาบุญแกเลย
เปิดไม่ไอ้
ไม่ใช่ คือไม่ไอ้ <coughs> แกอยู่แล้วก็วางเปล่า ไปรองว่าจะปองโด นี่ดุงนี่ลืมหายปัวหลายมา
ก็เนาะ ไม่บานนอนที่วงเป็นเนาลอย
น้อยเจ้าจัวเลย
จัวเลย
เป็นเจ้าจัวแล้ว
แล้วพี่เนาคือเนา
นะ
เฮ้ยไอ้แกมัด มันจะปิดอูปิดมัวที่นอนเลย เจาะหัวนอนเกิดพลงเกินเฮ้ย นี่บนตึกหมดในบุกนี่ นี่ฮะ ดอกเสียนกวดนี่ อ่างนี่
ต้นน่ะ เสียนกวด
ต้นอันนี้อยู่อันลึกนี่อยู่ดะเอบนนี่ ก็สองเบื่อ
ว่าตึกคอนโด ว่ากบคอนโด
เอากาหวง อากาสกันก็เสียนบืน
อากิดโพดมัน
โอ้
กาสกันไงทาง ไอ้อ่างกี่ไปอ่างกี่ตึ๊ด เอ๊ะกี่ มืออ่าง 50 หลัก <coughs> บ่ให้ถึงยายกวดอยู่ไหนแล้ว
โอ่งกี่นะ
เอาสั่งกี่ เมียนลอจูเลยหั่น
นี่กลำฮะเบ้อ
ไป
มวยอาลัดดิเนาะ
นออะไรอีก
โอ้ มูนลุงบ่อาลัดนะ
นออะไร เปิ้นว่าของครัวเรื่องอะไรก่อน
คือมูได้อาลัด มูนลุงบ่
เออ ทอกแม่ล ไปทาง อันตรายมุยทาง เอาเรื่องไปป้อน ลูกไป
ไอ้ล็อกจูเลย มูให้ไอ้ปลอยจูเนาะตะเมียน ไอ้จุดดุงตะเองเลย
น่าเลือกแถวนั้นเนาะ บนนี้ นี่ เออ บนในสุดเลย เตียงกระโดดบนนี้
ดอกสมเนาะ
ดอกสม
โอ้ ไอ้ขึ้นมาขึ้นห้าสม
ตู้อ่างไอ้ตะตู้บุญน้อย งาดูดวลกิ โอ่ง
ดอกเสียงนกควางไม่ลืมอัน
เอาปืนอยู่นะ เอาปืน ปืนแน่ เอาเลย เสียกาสกัน กาบลิงรถ ปืนไปกาสกันตัดเพียง เดี๋ยวก็กาลิ้นแม่ง เออ เปลือกมา
ปืนที่เน่าอันนี้คือขี้กระตัก
เปลือกต้องยายฮะเนาะ แยกทางมาเลย
นี่ทางนี้
ทางไหนลองคิดเลย แต่โอ่งก็
เออ โอ่งกีดเลยเหาะในตุน
ใส่โน่ตัวอยู่
โอ่งไอ้กระวนเหาะในไอ้สี่เหลี่ยม
ไอ้สี่เหลี่ยมกับปลาจิบปลาจ่อยคือ
สี่เหลี่ยมปลอนจิมปลอนจู ตือละกระวนเกียมปลอนจิมปลอนจูกับตืออะ
ว่าง่าย ไปสะไปเลยกัน นี่
ต้นปูนจุโกเอเลย
เออ ไปใส่จี้ล่ะ สมองเก่ง
ปิดโลอะ ต้นอิฐจุโก ซอกโกซอกนะโมนาวเสียน ปึบนเสียนพันอากาศตินะโกเอนะกี่เงยเลย
เออ ร้อย
ว่าสัตว์
กอติดตะนี่เลย กอติดตะนี่เลย เรื่องกี่
เออ อันหูเกนโอเค มา นอนเคยดงมิเอตะดังมองไม่เอ่ย
ก็อิดมาหูก็มองไม่เก่ง อันนี้ก็ชาไป เทปืน กลับมาพิธีพิธัน กิชาบสำเร็จ กิชาบแล้วพิธีพิธัน ทับเอามาจะดะลวง
จับสมุยตะปู
อะไรบัดจับ
มาเกนลัก มาเกนลัก
เดี๋ยวบุญเอาปิดปิดลูก
มันปิดเอ๊ะ
ตบ โอ้ ปะนะ ปะบอกไอ้บุญเลยปะ แต่ปิดกับบอกบุญ
เกนกันลักเลย
ก็อีโมให้เดิมแน่นอน ส้มเราเก่งๆ ไปตรงเด้อ ส้มเก่งๆ ไป อู้ จอยก็ต้อง
โจร โอ้ ส้มละมุย อ่างางก็ปาบอินกระนับมาให้ ที่หาดิน อันนี้เยบุญ แต่เครื่องเอาระวังเนาะ อู้ย
ถ้าไปเอกเวียน เอกเวียนใกล้ ไก่ซ้ำ
ซ้ำแน่นี่
เพื่อให้ยังใกล้ เพื่อให้ไก่กเวียน ไก่ซ้ำ
อ่างาเอก
ปะปีนไก่ไอ้ออบ
อ่างาเกลือม เปิด เปิดรอบแน่เกลือมเอาล่วงให้เอกเวียน
กเวียนไก่ออบเลย
ว่ากูอันกลืน จุเองกลุเองจุเองบ่ดุงมึกเลือคือสิ
ก็รถเตอะมันน่ะ เก่งกี่แม่บันแล้วเก่ง
ไปจีสลัว อันนี้เตะเอวในละอามเลย ดุกบ่คือน้อยนี่
ก็ไปเจ็ดหมด
เจ็ดหมดลงเจอน้ำตาล โอ้ กลุสลัว อะสลัวจีนเตะเอรถในเดมลังปกสมซอกรถน้ำลังน้ำยอนสมจีสลัว
เสียปุ๊บลงโบ
เออ ก็ได้จีเสียปุ๊บก็สมไอ้หุ้มไหมนิ่งวอใน